โอเคนะครับ อันนี้เป็นติวเตอร์เกี่ยวกับเรื่องที่ทางคุณ คุณเอกนะถามผมมานะครับ เกี่ยวกับ ตัวหูช้างใช่ไหมที่เราจะใช้เป็นลักษณะของ support ของเรากันตกนะครับเดี๋ยวๆอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้อันนี้ ถ้าเราต้องเขียนหูช้าง นะครับอ๋อไม่ใช่สิ เป็นหูช้างของตัวตัวอาคารที่เป็นเสาใช่ไหม อ๋อโอเคอันนี้ง่ายไม่ยาก อ่ะวิธีการก่อนนะครับ เดี๋ยวเลือกเบื้องต้น ผมจะแนะนำให้เราสร้างเสาขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ตัวของคอลัมน์เนาะ ผมใช้เสาแบบ H beam นะครับ เลือกเป็น height เนาะขึ้นไปที่ level สอง ตั้งอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่มันจะต้องวางแนวเอียง นะครับ แบบนี้ ยกจริงนะ โอเคไหม นะครับ คราวนี้มันก็ต้องมี beam วิ่งผ่านใช่ไหมครับ ไปที่แปลนชั้นสองก็ได้นะ ใช้ beam นะครับ เป็น beam เหล็กเหมือนกันเนาะ วิ่งผ่านยาวๆเลยนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย center to center อ่ะ ดูทีดีนิดนึง มันวางขึ้นไปข้างบนแบบนี้ใช่ไหมครับ มัน cross กันเนาะ ถ้าเราต้องการให้เสา อยู่ใต้คานก็ selection ที่เสานะครับ Tag Top Base คลิกไปที่ beam นะจะกดลงมาให้นะครับ คราวนี้เราค่อยมาเขียนหูช้างเนาะ อ่า หูช้างนะครับ เวลาเขียน มันเขียนได้สองแบบนะ แต่แบบที่ง่ายที่สุดและ work ที่สุดเลย ผมก็จะแนะนำให้เขียนโดยการใช้ Model in Place นะครับ Model in Place เลือกเป็น ตัวของ Steel ในนี้มันจะมี Strip Plate ไหมเอ่ย ไม่มี ถ้าไม่มีใช้เป็น Casework นะครับ จากนั้นแล้วก็ให้เราใช้ reference plane เนี่ยเขียนกึ่งกลางขึ้นมาก่อน นะครับ เราต้องการให้หูช้างอยู่ตรงกลางไหมนะครับ ถ้าเราต้องการเนี่ยเขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เนาะ จากนั้นก็ copy reference ไปทางฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะผมต้องการ ประมาณ สิบ มิล copy ทีนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฝั่งนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เคลียร์รวมก็คือประมาณ ยี่สิบ มิลนั่นเองนะครับ ต้อง copy มาฝั่งนี้ โอเค เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนผม copy ผิด copy ฝั่งนี้มันก็ได้ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันจำค่าเดิม copy ใหม่อีกที copy ตรงกลางนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเค นะครับ คราวนี้พอเราได้ set reference และ clearance แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการเขียนก็คือเราจะใช้คำสั่ง set นะครับ pick a plane เนาะ แล้วก็คลิกไปที่ตรงกลางเนี่ย ปึ๊บ นะครับ ไปทางด้าน south นะครับ อืม ปรับขนาดความละเอียดเป็นไฟล์จะได้เห็นมิติของเสา เลือกใช้คำสั่ง extrusion นะครับ จากนั้นเราก็เขียนมิติของหูช้างได้เลย แล้วแต่นะครับระยะตามคำนวณของวิศวะนะนะครับ จากนั้นแล้วก็พอเราได้ตัวงานแล้วเนี่ยนะครับ เวลามองจากมุมวิวเนี่ยมันจะมองไม่เห็นแล้วเพราะมันอยู่ข้างบนนะต้องไปมองที่ชั้นสองนะครับ ก็เลื่อนคลิปให้มันลงที่ตัวของแนว reference ที่เราทำไว้ ล็อก ล็อก เรียบร้อยนะครับ finish ทรี ดี view เรียบร้อยครับ เห็นไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการ mirror อ่ะเราก็ mirror ปกติครับ mirror โอ้ย ผมขอผิดนะตัวที ใช้ตัวนี้ดีกว่า อืม เรียบร้อยครับ copy แนวมันล็อกล็อกเพจแล้วนะครับ ยังไงมัน copy มาก็เจออยู่ดีนะครับ เรียบร้อยครับนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำหูช้างนะครับ ง่ายๆ สไตล์ผมไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ